ครับผม รอบที่ห้าครับวันนี้ หิวขอลูกเขาเขายุ่งหมดมือกิน
อืมนี่ก็ได้
เออเอากินก่อนครับผม ครับเมนูเด็ดทุกแกงหอยนะครับพี่น้อง
อืม
เอา
เมื่อ ฝนตก
โอ้ยตกละ
มาปอกไปซื้อ
อืม เหยาะเหยาะเนี่ยเฮง
อากาศแบบนี้ตกแล้วก็เป๊ะแหละ
รอบที่ห้าวันนี้พี่น้องเอ้ยรอบที่ห้า เมื่ออยู่
ได้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอที Channel นะ
เป็นเป้าไว้ได้สิบตัวได้หกตัว
มองว่าอุจจาระงันนี่เด้อ เราคอนแคนเนาะ
กินข้าวรอบบ่ายนะ
เรากำลังรู้
อ่ะ
รอบค่ำ
แกงหอยพี่น้องแกงหอย
เป็นหอยสองหน่วย
สองหน่วย
ไม่เกซิโย กินแกงหอยสองหน่วยกับลูกออส
มา นี่คือ
อืม
นี่คือเขาเรียกอะไรเนี่ย เรียกอะไร
แมงละงำเหรอ
มันคือ
แมงน้ำอ้อย
มันคือมันเหมือนแมงดานะ
แมงกาบอ้อย
เนาะนี่เหรอ อ่ะมา อันนี้เขียดศาสตร์ เขียดเขียดบาทเนี่ย
ไม่ใช่เขียดจนา
นี่เหรอ นี่นะ <laughs> อ่ะเอาไป
ฤดูนี้หากินยาก
อืม
ประเภทนี้
เรียกแมงตายไง
แมงละงำ
นี่แมงงำเอาเข้าไป เอาเข้าไป
ถามทุกตัวเลยนะพอเนาะ
ดูยุติมรู้จักชื่อเราอ่ะ
เรามีของดีให้โชว์เราต้องโชว์
นี่กับปูน้อย เข้าไป
พี่เอกกลับเราบอกคือเงียบจัง
ยัง
ไม่เลย
อืม
ยังจ้ะ
ได้พักกันลูกไปแล้วบ่เอามาชิมกันดู
ครับ ไป ใบเรือนพันธุ์เรากำลังเสียหิโตไปข้างหน้า
ปูนปูนเอาไปดีบ่เหลือปันก็ต้องหน่อยคือสวิตสว่างจนตั้น ทานวันนะ
เมื่อพอลูก
ถ้าเป็นแม่พี่รู้มันเป็นหายไปหมดแล้ว
มีเสียงแม่เจอนะเนาะ
อืม
พูดแบบนี้มั้ย
ฮะ นี่โมนี่มันตัวไหน
ดูแบบแบบ เราเสียว
อืม นี่ มือมือเสียหรอวะ
เองเด้ ลงทุนลงทุนเอง จานทานตัวคือได้เสีย
อืม
นี่ห้านะกาวาบานะลูกตัวเลย
อืม อืม
คือกำลังตะเลยให้ตะเอาลูกตัวอย่างนั้น
เกี่ยวมาว่าเลย
โอ้
ว้า โอ้
ตามมันใหญ่เนาะ
เงินเกี่ยววะ
ใหญ่จะว่าบ่
มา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 
นี่ไป ขนาดเกี่ยวว่าอะไรกันยังหมกลุมให้หนึ่งก็เอาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำเยอะแยะ
พอดีเลยอาหารตึพอดีเลยเนาะ
อาหารกาวะลูกตัว
โอ้ลงถ้วยอีก
เยอะ
เยอะแยะเว้ยได้
อย่าจับบิดนะหมด จับเยอะจับจับบิดคำเข่าเลย หมดเลยเนาะ
นี่นี่
โอ้ตัวเล็ก
ปูน้อยย่ำนี่ก็มีบุยปูน้อย
ไปใส่แล้วแล้วนี่เนาะโตเลยเนี่ยได้จะโตจัง
หกตัวเต้า
หกโตเนาะ
เยอะ
ได้ครึ่งโล
โยมมือบ่
เอาสำนี่ก็พอแล้วจ้ะ
เอาเลย
หกโต
ตัวละครึ่งโล
เออโตเลยกิโล ถ้าปลาก็โตเลยกิโล
เดี๋ยววะเฮ้ยก็ลองให้เราเสร็จผม แกง
ยอดยอดยอด
อย่างไรอีกด้านเจ๊นะเจ้าปูน
มาลายาครับ
คือปูน
หอย ปู
มันพอแล้วมือ
จะไม่นะลายาครับผม
เขาเยอะแยะได้
เยอะแยะไม่ได้ โอเคครับคลิปนี้พอแค่นี้นะผม
เดี๋ยวจะเก็บ
รอกันได้สวัสดีครับ
เลย
อ๋อเรือน้อยอยู่นี่
ยิงแผ่นเลยไปเลยเลย ตับโย